สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นาคาพยากรณ์งวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่นในตาราง 2 1 4 5 6 นำเลขเด่นในตารางนาคาพยากรณ์จัดเป็นชุด 2 ตัว 1 2 1 4 1 5 1 6 2 4 2 5 2 6 4 5 4 6 5 6 นำเลขเด่นนาคาพยากรณ์เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 6 4 2 5 2 6 ชุด 2 ตัว 4 6 6 4 4 2 5 4 2 6 เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุด 3 ตัว 415 ชุด 2 ตัว 6164 4145 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 3 ตัวคือ 4 5 6 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 1 2 1 5 เทียบชนกับพิชิตชัย มีตัวเลขชนกัน 3 ตัวคือ 2 4 5 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด 2 ตัว 2 1 4 1 5 1 2 6 4 6 5 6 เทียบชนกับเลข 8 ทิศชนกับชุด 2 ตัว 4 1 4 2 4 5 4 6 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ